อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็แปลกตานิดนึง กำลังจะเดินทางไปสถานี บางหว้านะครับ อ่าวันนี้ไม่ได้อยู่บนจักรยานนะ ก็จะดูงงๆหน่อยนะครับ ไปบางหว้าไปทำอะไรพอดี จะไปดูของนะครับ ไปดูของชิ้นหนึ่งของชิ้นใหม่อ่า เอ่อเดี๋ยว โอ้ยเดินขึ้นบันไดเหนื่อย อะไรวะปั่นจักรยานเป็นร้อยโลไม่เหนื่อยขึ้นบันไดแค่นี้เหนื่อย โอเคเดี๋ยวไปดูว่าจะไปดูของอะไรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟฟ้ากันนะ มาจากสถานีบางนา กับปั้นนะครับเดี๋ยวปั้นจะมาร้านที่เราจะไปนะครับ โอ้นี่เป็นครั้งแรกที่มารถไฟฟ้าแล้วมาสถานีที่ไกลขนาดนี้เลยนะครับไม่เคยมาถึงนี่มาก่อนเลยนะ เออ ที่ผมยังไม่แน่ใจว่าต้องไปลงตรงไหนเลยเนี่ย สวัสดีครับปั้น
สวัสดีครับ
นี่ครับก็
ขออภัย
น้องปั้นมารับผมนะครับ น้องปั้นจาก Chapter ทู Thailand นะครับดูแลผมทุกอย่างแม้แต่การพาผมไปเล่นดนตรีนะครับ
เฮ้ยเขินเลย เขินเลย มีเพลงแคสด้วย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านเสียพี
เดี๋ยวพี่นะ
จริงๆแล้วร้านเสียพีเป็นร้านขายเครื่องดนตรีนะครับชื่อว่าร้าน
Music Me ครับ
Music Me นะครับ
Music Me Shop ครับ
ก็เอ่อ ผมกับ ผมกับปั้นก็จะเรียกเจ้าของร้านว่าเสียพีนะครับเพราะเสียพีเขา เทรดพวกคริปโตแล้วก็ มีสินทรัพย์แบบไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน นะครับ
สรรพากรเข้าสรุป
โอเคเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปร้านนี้ไปไปดูอะไรกันนะครับ
ได้เลยครับ
อ่า
ผมว่าน่าจะเห็นข้างหลังไหม
งอ
โอ้
อันนี้ก็เป็นกล่องๆนะครับ แต่เดี๋ยวกล่องอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันอีกที อ่านี่คือร้าน Music Me นะครับ เดี๋ยวเรารอเจ้าของร้านมารับ พอมันมีไฟแล้วมันลักษณะ
บอกไปเลยอ่ะ ไฟอ่ะ
อ่าก็คือวันนี้ผมก็มา ดูการเปิดกล่อง unboxing นะครับแหมใช้คำว่า unboxing
Unboxing
ก็คือเอ่อขอยืม สถานที่ก็คือ Music Me นะครับของเสียพีนะครับ มา ใช้ถ่ายรูปเฟรมตัวใหม่ของ Chapter ทู นะก็เอ่ออันที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น KOKO นะครับ ที่เป็นแบบสีสันนะที่ถ่าย นั่งบนเก้าอี้เท่ๆหล่อๆ นะครับ แต่วันนี้ก็มี รุ่นโทเอมาด้วยนะครับ อันนี้มันจะเป็นสีเขาเรียกว่าสีอะไรนะครับปั้น
เป็น Cayenne Blue ครับ
เป็นสี Cayenne Blue นะครับ
Cayenne Blue คิดง่ายๆก็สีปอร์เช่นั่นแหละครับ
อ๋อ ประมาณว่าเป็นสีปอร์เช่
ใช่ครับ
นะฮะ
มันเป็นคือมันถ้าพี่สุ่มจำได้มันจะมี category ที่มันเป็นไอ้นี่เนาะที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับตัว เอ่อสีที่มันทำจากรถแข่งอะจำได้ไหม
อ่าอ่าที่เป็นจี
จีทีสี่ศูนย์ Silver Matte Yellow อันนี้มันก็จะเป็นหนึ่งใน
ทีอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
category มันจะเอามาจาก Porsche
อ๋อ
Cayenne นะครับสีนี้เลยใช่ครับ
อ่า ก็พอดีวันนี้เอาเอ่อเฟรมมาถ่ายรูปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปประกอบที่ ที เอ็ม Bike นะ วันนี้ผมก็เลยมาแวะมา ดูของมาร่วมถ่ายรูปด้วยซะหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวก็ตอนที่ประกอบก็จะไปที่ร้านไปประกอบย้ายเฟรมนะครับ ใช้ KOKO ตัวใหม่ เดี๋ยวก็ตามไปดูที่ร้านที่เราจะประกอบกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ ที่ร้าน Music Me ก็แค่นี้ก่อนนี่ต้องขอบคุณเสี่ยพีนะครับ นี่ครับเป็น ผู้ที่มีทรัพย์สินอยู่หนึ่ง <laughs> จากการเทรดคริปโตนะครับ วันนี้ก็มาที่ร้าน Music Me นะครับ ก็ขอบคุณเสี่ยพีมากนะครับที่เอื้อเฟื้อ
ครับขอบคุณพี่สุ่มครับ
เอื้อเฟื้อสถานที่ เอ่อ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราอาจจะต้องมา มาที่ร้าน ผมอาจจะต้องมาที่นี่บ่อยขึ้น
อ่า
นะครับ เผื่อเรามีแบบ
อ่า
มีโปรเจกต์ มี ร่วมกันทำอะไรบางอย่างอยู่เนาะ
อ่าครับ
ครับก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการเอ่อติดต่อนู่นนี่นั่นนะครับก็มารอดูกันว่า จะเป็นยังไงจะมีอะไรนะโอเควันนี้ที่นี่ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ขอ spoil รูปครับ
สปอยรูป
ฟืบ
อือหือ
พอแล้วอืม
โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับวันนี้ไปก่อน อ่าก็อยู่ที่ ที เอ็ม Bike แล้วนะครับเอ่อเอาจักรยานแล้วก็เฟรมตัวใหม่มารอประกอบที่นี่แล้ว นะฮะ ก็เดี๋ยวเอ่อวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายรายละเอียดในการประกอบเท่าไหร่นะเพราะว่า ทาง ตั้มก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับช่วงนี้เพราะว่าเออต้องดูแลน้องแมตตี้น้องแมตตี้ก็เป็นลูกสาว ลูกสาวของ ที เอ็ม Bike นะครับเป็นบอสใหญ่ของ ที เอ็ม Bike ก็คือต้องเอ่อดูแลน้องแมตตี้ไปด้วยนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกในการเอากล้องเข้าไปถ่ายเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอประกอบเสร็จแล้วก็ มาลองดูกันนะโอเค คือร้านนี้นี่คิวลูกค้าเยอะมาก นะครับมาทีเป็นสิบสิบคัน ตรงนี้เขียนนะ ลืมว่าควรมาถ่ายไว้ ไม่ได้รื้อ อ่าประกอบเสร็จแล้วนะครับ ประกอบเสร็จแล้วออกมาออกมาเป็นแบบนี้ เต็ม อ่าเดี๋ยวลองขี่นิดๆหน่อยๆดู โอเคเรียบร้อยครับเอ่อ เดี๋ยวก็ไปหาวันที่จะไปลองปั่นกันดูนะ กับ KOKO นะครับสีใหม่ จริงๆมันก็ต้องเรียกว่ารุ่นใหม่ทั้งรุ่นนั่นแหละเออแต่ว่าก็ชื่อรุ่นก็คือ KOKO นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ที เอ็ม Bike นะฮะเอ่อก็ประกอบ service อะไรต่างๆก็มา ที เอ็ม Bike เช่นเคยนะครับช่วงนี้ ที เอ็ม Bike อาจจะยุ่งหน่อยนะครับคือใครที่สนใจจะมาประกอบมา service รถที่ ที เอ็ม Bike เนี่ยผมแนะนำว่าก็ลอง อาจจะลองถามเข้ามาในเอ่อ Instagram ก็ได้นะครับข้อความมาก็ search คำว่า ที เอ็ม Bike and Cafe นะแล้วก็ลองถามดูว่าว่างช่วงไหนอะไรยังไงเพราะว่าคิวทำรถคือเยอะมากนะครับเพราะว่าตั้มเขา คืองานละเอียดอะไรเงี้ยแล้วเขาทำคนเดียว service คนเดียว ก็ถ้าแบบ รีบๆทำหรือว่ารับลูกค้าเยอะๆอย่างเงี้ยคือมันก็อาจจะทำให้มีผิดพลาดได้นะครับยังไงก็ลองสอบถามกันมาโอเค วันนี้ก็เดี๋ยวเท่านี้ก่อนละกันอันนี้ก็ยุ่งยุ่งวุ่นวายหน่อยแล้วเดี๋ยวผมก็ไปหาที่ลองปั่นลองรถลองจักรยานคันใหม่นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับ